ກາບສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ตอนนี้ทางช่องบุนส่งเลาะกิน จะพาพี่พาน้องเข้าป่าหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ กะใช้จากระยะทางที่เฮาย่างเข้ามากะประมาณ 20 นาที และสิมาเห็นกอหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ เข้าดงหน่อไม้อยู่ทางบ้านดอนหวาย เมืองไซภูทอง แขวงสะหวันนะเขต เพิ่นสิพาไปเอาหน่อไม้นะ ชาวบ้านเพิ่นสิพาไปเนาะพี่น้อง ไปนำกันสี่คน มื้อนี้เฮาจะพากันเดินทางไปหาหน่อไม้อยู่ในป่า ว่าเพิ่นเอาหน่อไม้ที่เมือเผากับเมือเฮ็ดหน่อไม้ส้มนะเป็นแนวใด เพราะว่าหน้ายามนี้นะแม่นเพิ่นเว้าว่าต้องได้กอเอา กอหน่อไม้เป็นแนวใดพี่น้อง เฮาเคยเห็นแต่เขาไปขายเนาะ แต่เฮาบ่เคยเห็นว่าเบื้องหลังของเขาที่เขาเข้าไปเอาหั่นเป็นแนวใด ถ้าไผอยากได้หน่อดินต้องเข้ามาตอนนั้นเดือน 4 เดือน 5 เพิ่นว่า ถ้าเป็นฤดูนี้ยามนี้น้ำก็อยากเริ่มท่วมๆขึ้นมาแน่ เพราะว่าช่วงนี้น้ำของมันหนุนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้น้ำน่ะมันขึ้น และพี่น้องก็ต้องหาไม้ ถือไม้มานำมาก่อเอา แล้วก็ทางซุมเฮาสิได้หน่อยได้หลายแนวใดก็สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งเนาะพี่น้อง ไปกันเลยพี่น้อง พี่น้องสู่ผู้สู่คน ตอนนี้ทีมงานซุมเฮากำลังสิพากันเดินทางไปหาหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ หากะมาจอดแล้วเนาะ จอดแล้วพากันเตรียมโตสิไป กำลังพากันเดินทางไป สิได้หน่อไม้หลายอยู่บ่พี่น้อง
หญ้าสับแล้ว
หญ้าสับแล้ว เอ้า มีลุ้นพี่น้อง อันนี้กำลังเดินทางเข้าป่าหาหน่อไม้เนาะพี่น้อง ปากับทีมงานเฮาไปกันสี่คน เพิ่นว่าหน่อไม้ทางบ้านดอนหวาย บ้านดอนหวาย เมืองไซภูทองนี่หลายๆ ก็สิเป็นครั้งแรกของเฮาที่ชาวบ้านเพิ่นพาไปหาหน่อไม้นะพี่น้อง เจ๊ยูก็ได้ถุงมาสามกระสอบ เพิ่นว่าสิให้มันเต็มสามกระสอบ มันสิได้แท้บ่พี่น้อง ไปกันเบิ่งกันเลย เดินทางเข้ามาในเติบเนาะพี่น้องเนาะ ไกลเติบ โอ้ ผจญภัยขนาด นึกว่ากอหน่อไม้ใกล้ๆ ตอนนี้กำลังหายใจสิปูสิหญ้าแล้วล่ะพี่น้อง เพราะว่าไกลเติบเนาะ ปานนั้นเจ๊ยูว่าสิเอาจักสามกระสอบ เฮ้ย เอาครึ่งสอบเมือเด้อ <laughs> ถือว่าไกลเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับไทเฮาบ่เคยมา หลังจากเดินทางมาประมาณ ใช้เวลาอยู่ประมาณ 20 นาทีเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาฮอดป่าหน่อไม้แล้ว ตอนนี้หาบ่ฮู้ว่าสิมีหน่อไม้บ่ เพิ่นว่าบ่อึด เจ๊ยูก็ว่าสิเอาสามกระสอบ ย่าแวนกำลังตัดไม้ เพิ่นก็ว่าบ่อึดเนาะพี่น้อง อันนี้หา มีแต่ว่าหน่อไม้นี่ไผอยากหาก็มาหาเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันบ่แม่นเขตหวงห้ามหรือว่าเป็นของผู้ใดผู้หนึ่ง มีแต่ว่าชาวบ้านอยากได้ก็ น้อยหลายก็เข้ามาหาเองพี่น้อง มาหลังจากเข้ามาฮอดแล้ว เจ๊ยูก็ยังสงสัยอยู่ว่าหน่อไม้มันอยู่ไสเนาะ เด้เฮ้ย เด้เฮ้ย หน่อเดียวนะ ต่ำแน่ฮะ
ເອົາ ເອົາ ເອົາ.
ມັນຂຶ້ນລຽວເບິດເລີຍ ມີແຕ່ລຸ້ນແບບວ່າເອົາໄປເຮັດໜໍ່ໄມ້ອັນເຜົາແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ເກີດບັນຫາເນາະພີ່ນ້ອງ ຊຸມເຮົາພາກັນມາຫາບໍ່ເປັນ ມັນກໍຕ້ອງລຳບາກແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ ເພາະວ່າກໍໜໍ່ໄມ້ນີ້ມັນຂຶ້ນລຽວເບິດເລີຍ ມີແຕ່ເອົາໜໍ່ໄມ້ ມີແຕ່ສຸ ສຸເອົາໜໍ່ໃຫຍ່ເອົາເມືອເຮັດໜໍ່ໄມ້ເຜົາເນາະພີ່ນ້ອງ.
ໜໍ່ໃຫຍ່ເລີຍຍາຍ
ແດງໆນີ້ແມ່ນໜໍ່ໄມ້ ແຕ່ວ່າມັນຂຶ້ນສູງເບິດແລ້ວພຸ້ນນະ ພຸ້ນນະພີ່ນ້ອງ ມີແຕ່ໜໍ່ເຜົາເອົາ ໂອ້ ເອົາມາເຮັດໜໍ່ໄມ້ສົ້ມໜໍ່ໄມ້ເຜົາແລ້ວໄດ້ ບໍ່ມີໜໍ່ດິນເດ້ ໜໍ່ດິນບໍ່ເຫັນ. ຊາວບ້ານເພິ່ນເຄີຍເຮັດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອ້ ເກາະແບບນັ້ນເລີຍແມ່ນບໍ່? ໂອ້ ໂຕເຖິງໂຕບໍ່ເຖິງກໍເບິ່ງພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ເພິ່ນກຳລັງເກາະ ຊາວບ້ານເພິ່ນເຄີຍເອົາເນາະ ແຕ່ເຮົາບໍ່ໄດ້ກິນແຫຼະ. ໂອ້ ແບບນີ້ລົງມາເລີຍ ແບບແສບຕໍ່ ແບບວ່າຕໍ່ຫຍັງເລີຍພີ່ນ້ອງເບິ່ງ. ຊາວບ້ານເພິ່ນກໍໃຊ້ເຫື່ອໃຊ້ແຮງ ບໍ່ໄດ້ຂອງງ່າຍເນາະ. ໂອ້ ເຂົາວ່າຂ້ອຍກໍຢາກຍອມໄດ້ຫຍ້າເອີຍ. ເຫັນແບບນີ້ ເພິ່ນເຫັນໂຕນີ້ແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ມາເບິ່ງເພິ່ນດຶງ ວິທີດຶງ ຊາວບ້ານດຶງໜໍ່ໄມ້ ຊາວບ້ານດອນຫວາຍ. ໂອ້ ປານນັ້ນໜໍ່ໄມ້ເຜົາ ຊຸມເຮົາຢາກຊື້ນຳເພິ່ນຖືກໆ ມາເບິ່ງວິທີເພິ່ນເອົາພີ່ນ້ອງ. ວ່າງ່າຍກໍຄືຍາກໄດ໋ ສຳລັບເຮົາຍາກແຮງ ສຳເພິ່ນກໍຈະງ່າຍຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າປ່າເຂົາມາເອົານີ້ກໍເລິກເຕີບ. ດຶງພໍ ພໍ ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ຫຼັງຈາກດຶງມາ ສີສັນຂອງໜໍ່ໄມ້ ໃຄແຕ່ໄດ້ມືອາຊີບມານຳພີ່ນ້ອງ ເລີ່ມກອງໄວ້ແລ້ວນີ້ເນາະ. ມາເບິ່ງ ອັນເຮົາເຫັນແຕ່ເຂົາເອົາໄປຂາຍຢູ່ຕາມທ້ອງຕະຫຼາດເນາະ ເພາະວ່າອັນ 3 ມັດ 10 4 ມັດ 10 ອັນຕໍ່ເຂົານະພີ່ນ້ອງ. ທີ່ແທ້ແລ້ວເອົາຍາກເຕີບໄດ໋ນີ້ ຫາກຫຼາຍອີ່ຫຼີ. ມື້ໜຶ່ງກະ ເພິ່ນກະຊິເກັບໄດ້ຫຼາຍອີ່ຫຼີນະ ແຕ່ວ່າກະເຮົາເດີນທາງເຂົ້າມານີ້ເກືອບ 20 ນາທີເນາະ. ໂອ້ ເພື່ອຊິຮອດກໍໜໍ່ໄມ້ ໂອ້ ຢູ່ເທິງ ຢູ່ທາງໃນເພິ່ນກະດຶງລົງມາ. ຖືວ່າຜູ້ດຶງນີ້ມືອາຊີບອີ່ຫຼີເດ້ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຕ້ອງໃຊ້ຄວາມແຂງແຮງເນາະ. ຊາແຕ່ເຮົານະບໍ່ໄດ້ກິນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນກະຖືວ່າເກັ່ງເຕີບ. ທາງຫຼັງເຈົ້ານະຫຍ້າຫຼາຍອີ່ຫຼີ ຮັບຊາບຢູ່ ປໍ ພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ບໍ່ເຂົາຕັດຕໍ່ເຂົ້ານະ? ເພິ່ນດຶງເອົາພີ່ນ້ອງ ໂອ້ ເຫັນຮັບຊາບຢູ່. ປ່າທີ່ເຮົາເຂົ້າມານີ້ມີແຕ່ປ່າໜໍ່ໄມ້ ແຕ່ວ່າລຸ້ນເກາະເບິດເລີຍພີ່ນ້ອງ. ສີສັນຂອງໜໍ່ໄມ້ປ່າເນາະພີ່ນ້ອງ ສີງາມຕາເລີຍນະ. ນະພີ່ນ້ອງ ຫາກ່ອນ ອຶບ ໄດ້ບໍ່? ໂອ້ໂຫ ໜຽວແໜ້ນ.
ເຈ້ຍຸກະຕື່ນຕາຕື່ນໃຈກັບໜໍ່ໄມ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖືກໃຈເຈົ້າບໍ່ເຈ້ຍຸ? ເພິ່ນຊິເອົານຳໄປເຮັດໜໍ່ໄມ້ສົ້ມເນາະພີ່ນ້ອງ. ຕື່ນໃຈວ່າຊັ້ນ ໄດ້ມາ ເລີ່ມເກັບອອກມາກອງໃສ່ກັນ ເລີ່ມໄດ້ຫຼາຍເຕີບແລ້ວໄດ໋ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຊິໄດ້ເປັນກະສອບແລ້ວໄດ໋ນີ້. ຕອນດຶງຕອນສູ້ພີ່ນ້ອງ ໄດ້ບໍ່ໂຕນີ້? ຕ້ອງໃຊ້ຄວາມຊຳນານເນາະພີ່ນ້ອງ ຈັ່ງເກາະໄດ້ເນາະ. ຜູ້ເກາະບໍ່ເປັນກໍບໍ່ເປັນເດ້. ໜໍ່ໄມ້ຍາມນີ້ເພິ່ນວ່າບໍ່ມີລຽວເລີຍ ມີແຕ່ມັນສູງແລ້ວກໍເອົາ. ປ່າໜໍ່ໄມ້ນີ້ກໍຮົກພໍສົມຄວນເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າມັນເປັນໜາມແຫຼມໆນີ້. ເພາະວ່າຖ້າໃຜຢາກສັບໜໍ່ດິນ ເພິ່ນວ່າມາຊ່ວງເດືອນ 4 ເດືອນ 5 ແລ້ວໄດ້ສັບໜໍ່ດິນເນາະ. ແຕ່ວ່າອັນນີ້ຫະ ມັນຂຶ້ນລຽວ ມີແຕ່ໄປເຜົາ ກັບໄປເຮັດໜໍ່ໄມ້ສົ້ມນະໄດ້ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນວ່າ. ແຕ່ກໍຕ້ອງໃຊ້ ກໍນີ້ແຮງຫຼາຍພີ່ນ້ອງ. ປ້າ ຫຍ້າກໍນີ້ຫຼາຍອີ່ຫຼີຫຼໍນີ້ນະ. ເດີນທາງມາພາກັນຫາໜໍ່ໄມ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ແຄມຫ້ວຍແຄມຮ່ອງ. ໂອ້ຍ ໜໍ່ໄມ້ຫຼາຍອີ່ຫຼີກໍນະຫຍ້າ. ມັນຢູ່ແຄມນ້ຳ ມັນແຮງຂຶ້ນຫຼາຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ຫາ ອັນເປັນນ້ຳຈາກນ້ຳຂອງທີ່ຍຸຂຶ້ນມາ ແລ້ວກະເຮັດໃຫ້ມັນຖ້ວມດົງຖ້ວມປ່າເນາະພີ່ນ້ອງ ດອນຖ້ວມນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ເພາະວ່າເຮົາຢູ່ທາງບ້ານດອນຫວາຍ. ປ້າດ ຕົ້ນນະແຮງສີຂະຫຍະເລີຍ ເບິ່ງພີ່ນ້ອງເບິ່ງ ງາມແຮງ. ໂຕເຂົາມີນ້ຳແລ້ວເຂົາບໍ່ໄດ້ລົງໄປເອົາເດ້ ມັນມີນ້ຳເນາະພີ່ນ້ອງ ເຂົາລົງບໍ່ໄດ້ ເຂົາກໍບໍ່ລົງ. ອັນນີ້ນ້ຳນີ້ມັນຊິໜູນຂຶ້ນມາເລື້ອຍໆ ແລ້ວກໍຖ້ວມ ເຮັດໃຫ້ມັນຖ້ວມອັນປ່າໜໍ່ໄມ້ໃນນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ຕອນໃດ ໂຕໃດທີ່ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຖ້ວມກະ ຊາວບ້ານກໍຍັງພາກັນມາທັ່ງເອົາໜໍ່ໄມ້ຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພື່ອໄປເຜົານີ້ພີ່ນ້ອງ. ວິຖີຊີວິດຊາວບ້ານ ຜ່ານການເກາະມາແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຮົາໄດ້ສອງກະສອບຕອນນີ້ ແລ້ວກະຄືບັນຫາກໍຄືການວ່າ ຄືຄິດການວ່າຊິເອົາອອກເມືອໄດ້ຈັ່ງໃດ. ສີໜໍ່ໄມ້ກະເຊາະໃສ ເປັນຕາແຊບກະດໍ. ໂອ້ ໜໍ່ໄມ້ອັນນີ້ສີງາມອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ຍ່າກັບເຈ້ຍຸເລີ່ມແບບວ່າ
ຫາວິທີ
ຫາວິທີວ່າຊິເອົາເມືອໄດ້ຈັ່ງໃດເນາະ ສອງກະສອບນີ້. ຕອນເກາະຫຼືວ່າມ້ວນເອົາ ມ້ວນເອົາຕິພີ່ນ້ອງເບິ່ງ.
ສອບໜໍ່ໄມ້
ວ້າ ຫຼາຍແທ້ຫຼາຍວ່າ ບໍ່ຄິດວ່າມັນຈະຫຼາຍປານນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຕ່ວ່າຕ້ອງໃຊ້ຄວາມສາມາດແດ່ຫັ້ນແຫຼະ ເພາະວ່າມັນຕ້ອງໄດ້ເກາະເອົາເນາະ ເພາະວ່າມັນໜໍ່ດິນນະມັນບໍ່ມີແລ້ວ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍພາກັນພີ່ພານ້ອງມາເລາະຫາໜໍ່ໄມ້ ກໍຖືວ່າໄດ້ເວລາພໍສົມຄວນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍແນວໃດກໍຂໍຈົບ ຂໍຂອບໃຈເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນທີ່ພີ່ນ້ອງໄດ້ຕິດຕາມ ຫຼືວ່າເບິ່ງ. ໃຜເຫັນຄລິບນີ້ກໍຢ່າລືມກົດໄລກົດແຊໃຫ້ທາງຊ່ອງບຸນສົ່ງເລາະກິນພີ່ນ້ອງ ຢ່າລືມໃຫ້ກຳລັງໃຈກັນເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ໄດ້ຫຼາຍຈົນວ່າ ອັນນີ້ເປັນສອບທີສາມເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ເພິ່ນກໍໄດ້ສອບໜຶ່ງ. ເປັນໄດເມື່ອຍບໍ່?
ເມື່ອຍ.
ອັນນີ້ເພິ່ນກໍເປັນເຈົ້າພາບຢູ່ເຮືອນ ແລ້ວກໍທາງບ້ານເພິ່ນນີ້ແຫຼະ ເພິ່ນພາເຂົ້າມາຫາມື້ນີ້. ກໍຂໍຂອບໃຈເພິ່ນຫຼາຍໆທີ່ພາເຂົ້າມາຫາເນາະ. ອັນ ປ້າ ສີໜໍ່ໄມ້ນີ້ ປົກກະຕິຫາເຂົ້າມາເອົາເລີຍໆບໍ່ນີ້?
ເອີ
ເອີ ເຂົ້າມາເອົາເລີຍໆ ເພິ່ນວ່າ.
ໜໍ່ໄມ້ສົ້ມ ໜໍ່ໄມ້ສົ້ມ ເຮັດໜໍ່ໄມ້ສົ້ມ
ເອົາໄປເຮັດໜໍ່ໄມ້ສົ້ມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຫຼາຍກະເດກກະດອກໜໍ່ໄມ້.
ບໍ່ແມ່ນອັນປາ
ໄດ້ໜໍ່ໄມ້ຫຼາຍ ບໍ່ຈັກທາງເຮັດ ພາກັນປອກຄາທີ່.
ເມື່ອຍເດ້
ເມື່ອຍເພິ່ນວ່າ. ມັນໜັກຫຼາຍ.
ກິນໜໍ່ໄມ້ຊຸບ ຕະຫຼາດລາຄາ 15 ເດີ.
ມັນຫາກໄດ້ຫຼາຍອີ່ຫຼີອະຫຼໍເນາະ. ເຈຍຸກໍຖືກໃຈເຈຍຸຕິເພິ່ນເຮັດ. ອັນນີ້ໜໍ່ໄມ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ ຕາມປ່າຕາມດົງ ມີແຕ່ມາເກາະເອົາ ເກາະເອົາ. ໂອ້ ມາສົດໆ ພາກັນນັ່ງ ເອົາເມືອຊຸບ ເອົາເມືອຊຸບ ເອົາເມືອເຮັດອັນໜໍ່ໄມ້ສົ້ມເພິ່ນວ່າ ແຕ່ວ່າແກງນະບໍ່ແຊບເພິ່ນວ່າ.
ແກງໜໍ່ໄມ້ກໍບໍ່ຕ້ອງເອົາໜໍ່ໃຫຍ່ ແກງ
ເອົາໃຫ້ເນາະ ເພາະວ່າມັນຂຶ້ນລ້ຽວເນາະ ມັນກໍບໍ່ແຊບແກງນະ ມີແຕ່ເອົາໄປເຮັດໜໍ່ໄມ້ສົ້ມ ແລ້ວກໍເອົາໄປຕົ້ມກິນ ແລ້ວກໍເອົາອັນໄປອັນເຜົາ.
ເຫັນບໍ່ ຍາມມັນຂຶ້ນ ຍາມເດືອນນັ້ນ ບ້ານແຄ່ຂອກຕົ້ມມາຂາຍຢູ່ບ້ານເຮົາ ຕະຫຼາດບ້ານເຮົາ.
ອອກໄປເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຫຼັງຈາກໄດ້ແລ້ວ ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ຍ່າແຫວນລາວເກັ່ງ ລາວໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເດີນທາງໄປແລ້ວ. ຕອນນີ້ຫຼັງຈາກໄດ້ໜໍ່ໄມ້ມາແລ້ວ ແລ້ວພາກັນຍອມແຮງ ບໍ່ມີປັນຍາເອົາອອກເມືອເນາະ. ເອີ ແຮງອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ ຫຼາຍແທ້ຫຼາຍວ່າພີ່ນ້ອງ ໜໍ່ໄມ້ບໍ່ເຄີຍເຫັນເນາະ ສີສັນງາມຕາ ເປັນຕາແຊບ ຕາແຊບໜໍ່ໄມ້ນະ. ບໍ່ ເຈຍຸ ເປັນຈັ່ງໃດຄວາມຮູ້ສຶກໄດ້ມາຫາໜໍ່ໄມ້?
ມ່ວນ ປຶ້ມ ຕື້ນຕັນໃຈ ແຕ່ວ່າເວລາຊິເອົາອອກເມືອນີ້
ເອົາເມືອບໍ່ໄດ້
ໄຫ້ກະສິກກະສິກເລີຍ. ຕອນນີ້ຫັ້ນເຫັນມັນຫຼາຍແຮງ ຕອນນີ້ກໍຍັງຢາກໄດ້ຢູ່ ເພາະວ່າ
ບ້ານເຮົາຢາກໄດ້ເນາະ ບ້ານເຮົາມັນບໍ່ມີ ເພິ່ນກໍເລີຍວ່າຢາກໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ໜໍ່ໄມ້ສີສັນງາມຕາ. ຢ່າໄປຫາຕື່ມເດີ ພໍເດີ.